สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ มือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน ในวันนี้ก็จะมาอัปเดต จะพามาดูการปลูกต้นทุเรียนแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักเนาะ ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับทุกคน เรามาดูกันเลย ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่เสียบยอดนะครับทุกคน แล้วทำการปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักเลยนะครับ จะใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์ เรามาดูนะครับ ซึ่งต้นโตเร็วแล้วก็แตกยอดดีมากนะครับทุกคน ซึ่งพาทุกคนมาดู อาจจะสังเกตนะครับทุกคน จะเห็นตั๊กแตนนะครับทุกคน ก็คือแมลงตั๊กแตนเนาะ จะเกาะอยู่กับต้นทุเรียนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคน โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลัก แล้วก็ส่วนใหญ่ในการปลูก หรือว่าเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลัก เราก็จะสังเกตเห็นนะครับ จะมีแมลงมากัดกินใบแบบนี้นะครับทุกคน แต่ว่าต้นนี้จะเน้นโดยเฉพาะฝุ่นทางดินนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วนะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ได้ทำการปลูก ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับทุกคน ได้ทำการคัดเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับทุกคน แล้วก็เสียบยอด เรามาดูในส่วนของการใส่ฝุ่นเน้นทางดินนะครับทุกคน โดยเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของขุยมะพร้าวนะครับทุกคน ขุยมะพร้าวแบบนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฝุ่นหมัก อย่างเช่นเศษใบไม้แห้ง แล้วก็จะมีจำพวกเปลือกหอยนะครับทุกคน แบบนี้ ได้ทำการหมักแล้วนะครับทุกคน ซึ่งใส่บริเวณรอบๆต้นทุเรียนก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ฝุ่นเคมีก็ได้นะครับทุกคน เพียงแค่เราเน้นฝุ่นแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้วก็ปลอดสารเคมีนะครับทุกคน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งต้นนี้ใบก็จะเขียวนะครับทุกคน ใบก็จะเขียวต้นสวยนะครับทุกคน จะเอาออกแมลงตั๊กแตนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะกัดกินใบต้นทุเรียน ส่วนใหญ่ก็จะมีแมลงตั๊กแตนนะครับทุกคน มากัดกิน แล้วก็จะมีเพลี้ยนะครับทุกคน ซึ่งในการกำจัดเพลี้ยเราก็สามารถทำน้ำหมักเองนะครับทุกคน แบบธรรมชาติแบบอินทรีย์เลย ป้องกันเพลี้ยได้นะครับทุกคน แล้วก็บริเวณรอบๆต้นนะครับ ผมก็จะทำการไว้หญ้าสีเขียวแบบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องตัดนะครับทุกคน ไว้หญ้าสีเขียวแบบนี้เลย ซึ่งจะช่วยในการจะทำให้รากต้นทุเรียนของเรา ไม่ร้อนจนเกินไปในช่วงหน้าแล้งนะครับ โดยเป็นหลักเลยก็จะเน้นแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ซึ่งจะเน้นใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์ 3 สัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งเลยนะครับทุกคน แล้วก็จะทำการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญ การเลือกต้นพันธุ์มาปลูก เราจำเป็นต้องเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง ในเมื่อเราปลูกแล้วก็จะทำให้ต้นทุเรียนมีเปอร์เซ็นต์ที่โตเร็ว แตกยอดดี อย่างต้นนี้นะครับทุกคน ผมได้ทำการเสียบยอดเองแล้วก็เลือกต้นพันธุ์เองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ใบเขียวนะครับ ต้นสวย แต่ว่าในส่วนของใบก็จะมีแมลงมากัดกินแบบนี้เลย ใบเขียวมากนะครับทุกคน